ล้างถังทรายต้องทำแบบนี้ วันนี้นะคะ ปีใหม่ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคการล้างถังทรายนะคะ ซึ่งโหมดหลักๆ ในการล้างถังทรายเนี่ยจะมี 3 โหมดอยู่ด้วยกัน นั่นก็คือโหมด Backwash Rinse แล้วก็ Close นะคะ มาดูกันนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเริ่มล้างถังทรายกันได้สักที อันดับแรกเลยนะคะ ให้สังเกตที่แรงน้ำพุ่งกลับคืนสระนะคะ ถ้าน้ำพุ่งกลับคืนสระเนี่ยเริ่มเบาลง หรือว่าอาจจะมีฝุ่นตะกอนเนาะพุ่งกลับคืนสระกลับเข้ามาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยสามารถล้างถังทรายได้แล้ว อันดับ 2 เราสามารถสังเกตได้ที่เกวัดแรงดันที่ถังทรายตัวนี้ ซึ่งอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ถ้าเกวัดแรงดันเนี่ยเป็นสีแดงแล้วเนี่ยนั่นก็หมายความว่าถังเนี่ยเริ่มตันแล้ว เพราะว่าเกวัดแรงดันสีแดงเนี่ยหมายความว่าแรงดันเนี่ยเขาสูง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเริ่มล้างถังทรายได้แล้วเหมือนกันค่ะ อันดับถัดมานะคะก็จะเป็นการสังเกตเครื่องเกลือตัวนี้ เกลือตัวนี้ถ้าสมมติเตือนขึ้นเลข 90 นั่นก็หมายความว่าเขาเตือนว่าแรงดันน้ำน้อย นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยต้องเริ่มล้างถังทราย เราสามารถสังเกตได้เครื่องเกลือตัวนี้ได้เช่นกันค่ะ มาถึงขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ อันดับแรกเนี่ยให้เราเช็คเครื่องกรองเนาะว่ามีการเปิดปิดแล้วหรือยัง เพราะว่าปกติเนี่ยการล้างถังทรายเนี่ยเราจะต้องปิดเครื่องกรองก่อน ถ้ามีการปิดแล้วเนี่ยให้เรามาที่คันโยกตัวนี้นะคะ ให้หมุนคันโยกมาที่โหมด close ซึ่งโหมด close เนี่ยจะเป็นโหมดที่ปิดกั้นวาล์วน้ำนะคะ ปกติแล้วเนี่ยในการล้างถังทรายอ่ะเราจะต้องเอาน้ำจากสระใช่ไหมผ่านกระบวนการถังทรายตรงนี้ แล้วก็น้ำจะไหลออกมาจากท่อเดรนตรงนี้นะคะ เมื่อมาที่ close แล้วต่อมาให้เราทำการเปิดท่อเดรนตรงนี้นะคะ โดยการหมุนฝาท่อเดรนออกนะคะ จากนั้นให้เตรียมสายท่อน้ำทิ้งตัวนี้นะคะ หมุนต่อท่อเข้ากับท่อเดรนนี้นะคะ ในขั้นตอนหมุนเนี่ยก็ขอให้ระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็หมุนให้มันแน่นนิดนึง เพราะว่าเวลาน้ำพุ่งมันจะค่อนข้างแรงมากเลยโอเค ระวังพุ่งใส่หน้ากันด้วยเนาะอันนี้พอแน่นแล้วนะ หลังจากที่เราต่อสายท่อน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราสลับโหมดคันโยกไปที่โหมด backwash นะคะ เพื่อทำการล้างถังทรายทำการเปิดเครื่องได้เลยนะคะ โหมด backwash เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้น โหมดเนี้ยจะทำหน้าที่ในการกวนทรายแล้วก็ทำความสะอาดทรายของเราเนี่ยให้ใสสะอาด เราเนี่ยสามารถสังเกตได้จากตามสายท่อน้ำทิ้งนี้ เวลา backwash สะอาดแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นน้ำใส หรือว่าสังเกตได้ตามหลอดแก้วนี้ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทำการปิดเครื่องเพื่อสลับไปที่โหมด rinse ต่อไปนะคะ โหมด rinse เนี่ยจะทำหน้าที่ในการปรับหน้าทรายค่ะ โหมดนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 10-20 วินาที ในการปรับหน้าทรายของเราให้เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเราสามารถสังเกตได้ที่น้ำที่ไหลออกจากสายท่อน้ำทิ้งนี้ได้เช่นกันค่ะ ปิดเครื่องทำการสลับมาที่โหมด backwash อีกรอบหนึ่ง โหมดนี้ โหมด backwash rinse backwash rinse เนี่ยเราจะทำประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อให้ทรายของเราเนี่ยใสสะอาด แล้วก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้น โอเค backwash เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเป็น rinse ให้ทำอย่างนี้ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในการล้างถังทราย เราจะใช้ระยะเวลาเนี่ยอยากให้เดือนละ 1-2 ครั้งในการที่ทำโหมด Backwash Rinse อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า น้ำของเราเนี่ยจะได้ใสสะอาดยิ่งขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพในการกรองทรายของเราเนี่ยก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเทคนิคดีๆการดูแลสระว่ายน้ำที่ Relax Pool กับปีใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย